รู้ด้วยตัวเองว่าถ้าขว้างวัตถุไปจุดสูงสุด วัตถุมันจะหยุดเคลื่อนที่แล้วมันจะตกลงมาการ
ครูภัสสุภาที่เราเคยรู้จักดี สอนฟิสิกส์ศิลป์ด้วยใจที่แสนอารี
สวัสดีค่ะ นางสาวภัสสุภา สุขสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ การศึกษา ปริญญาตรี เอกวิทยาศาสตร์ สาขาการสอนฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา ปริญญาโท วิจัย วัดผล และสถิติการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ปัจจุบันสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รายวิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และรายวิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยองค่ะ ค่ะสำหรับเทคนิคหรือรูปแบบการสอนนะคะ จะใช้เทคนิคหรือรูปแบบการสอนแบบ Active Learning ค่ะ โดย Active Learning จะให้ผู้เรียนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และก็เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ โดย Active Learning ที่ใช้จะเป็น Game Based Learning กับ Questioning Based Learning ค่ะ
เทคนิคหรือรูปแบบการสอนแบบแรก คุณครูใช้ Game Based Learning นั่นคือการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ซึ่งการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน จะช่วยกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ผู้เรียนจะอยากร่วมเรียนรู้ บรรยากาศในการเล่นเกมในห้องสนุกมากๆเลยค่ะ เกมที่คุณครูใช้ก็เช่น Wonder Go เกมผจญภัยฆ่าสัตว์ประหลาด Kahoot เกมตอบคำถาม หรือ Word War ซึ่งจะมีตัวเลือกในเกมเยอะแยะมากมาย ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยมีแค่โทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตก็สามารถเล่นได้ค่ะ การเล่นเกมจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยกระตุ้นการอยากรู้อยากเห็น ผู้เรียนจะเกิดความสามัคคีในชั้นเรียน เทคนิคหรือรูปแบบการสอนแบบที่สองคือ การใช้คำถามเป็นฐาน Questioning Based Learning คุณครูจะมีการเตรียมคำถาม โดยจะต้องวางแผนการใช้คำถามก่อนว่าจะถามคำถามเพื่อวัตถุประสงค์อะไรของกิจกรรม หรือต้องการให้นักเรียนรู้อะไรในหน่วยนั้น หลังจากที่คุณครูเตรียมคำถาม คุณครูก็ถาม ในวิชาฟิสิกส์นักเรียนจะมีความเข้าใจได้ยาก คุณครูก็จะเช็คความเข้าใจของนักเรียน โดยการใช้คำถาม เมื่อนักเรียนตอบ คุณครูก็จะเข้าใจว่านักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหานั้นหรือไม่ นอกจากนี้ คุณครูยังใช้คำถามในการสรุปการเรียนของนักเรียน ใช้คำถามไปเพื่อให้นักเรียนสรุปบทเรียนออกมาให้คุณครู และยังใช้คำถามเพื่อร่วมกันประเมินผลการเรียนรู้ คำถามจะบอกความคิดของนักเรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยวิธี Active Learning ใช้ปัญหาเป็นฐานและใช้เกมเป็นฐาน หนึ่ง ผู้เรียนเรียนได้ผลสัมฤทธิ์การเรียนที่สูงขึ้น เนื่องจากผู้เรียนมีความสนุกสนานในการเรียน จึงทำให้อยากเรียนหนังสือ สอง ผู้เรียนมีชิ้นงาน มีผลงานที่สะท้อนความคิดที่สูงขึ้น สาม ผู้เรียนสามารถใช้ทักษะการสื่อสารจากการเล่นเกม จากการตอบคำถามได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ในการใช้เกมเป็นฐาน เนื่องจากผู้เรียนต้องใช้ความสามัคคี